เอ้ย ดอกไม้สีแดง แล้วแบบเล็กๆนิดเดียวนะเนี่ยฮะ ดอกนี้ตั้งชื่อให้น้องว่าอะไรดีคุณ ชื่อว่า แดงกำมะหยี่ <laughs> ใครให้ชื่อดีกว่านี้บอกมาฮะ อากาศสบายๆคุณ ดอกไม้ นี่ เป็นทิวเลย เราจะพาเดินเล่นๆนี่ฮะ คือแบบว่าจะตั้งตรงนี้ก็ วิวได้อยู่นะ โอ้ เนี่ยน้องพี่ ผึ้งใช่ไหมเนี่ยเออ ใช้ได้ โอ้โห คุณดูกอเนี้ยฮะ เหลืองกำมะหยี่อะคุณแล้วแบบ สวยมาก จริงๆ ตอนนี้อากาศอยู่ประมาณสัก18 องศานะฮะ แต่ว่าเราเดินด้วยไง ปีนด้วยไง แล้วก็ตื่นเต้นด้วยไง ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันหนาวมากนะฮะ นี่คือแบบผมต้องเดินเปิดกล้องวิดีโอตลอดเวลาเลยนะฮะ ไม่งั้นแล้วแบบว่าพลาดช็อตพลาดช็อต เอ้ยนี่เห็นไหม ดูสีม่วงฮะ น้องกำลังแบบว่า ปลิวไปตามลมนะฮะ สวยเนาะ อันนี้กระเป๋านางฟ้าดอกไม้ที่ผมตั้งชื่อให้ <laughs> เต็มเลยคุณ มันอยู่คล้ายๆกับต้นปาล์มต้นเล็กๆกันนะฮะ แต่ว่าเปลี่ยนจากใบอะกลายเป็นดอกแทนนะคุณแล้วสวยมาก คุณมีดอกลิลลี่ป่าด้วย แต่ว่ายังไม่บานนะฮะ มันจะเป็นสีแดงเห็นไหม ต้นคล้ายๆกับที่เราเคยเห็นตามช่อดอกไม้ฮะ เนี่ย ตอนบานแล้วคงจะสวยน่าดูนะฮะ ดอกลิลลี่ป่าคุณ คุณฮะ ต้นนี้เหมือนดอกบัวเลยอะ แต่เป็นบัวบนบกนะฮะ ดูสิ ซ้อนกันสวยมาก นี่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 แล้วดอกไม้นี่คือดอกอะไร ชื่อว่าอะไร มีใครรู้บ้าง น่ารักมากอะเล็กนิดเดียวแต่ว่าสวยนะบนภูเขาก็มี Forget Me Not ด้วยดูดิ น่าจะใช่นะ สีฟ้า ดอกไม้สีเนี้ยไม่ส้มไม่เหลืองแล้วก็ไม่สีแดงนะฮะ ดูนี่ อันนี้เอาออกชัดออกแดงชัดนิดหนึ่งนะฮะเอ้ยมีให้ดูเยอะแยะเลยนะเนี่ย แล้วโน่นขอเรียกว่าทุ่งบานชื่นแล้วกันเพราะสีเป็นสีชมพูนะฮะ คุณฮะ สวิตเซอร์แลนด์มีช้างด้วยโน่น น้องชูงวงเห็นไหมฮะ นี่ดอกไม้อีกดอกหนึ่งคือแบบว่าบานเป็นพวงขึ้นมาเลยคุณซูมใกล้ๆ ใครตั้งชื่อให้บอกมาก่อนเลยอเล็กซี่